ครับสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สอง มกราคม หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์จอยคอช้าง อาจารย์จอยคอช้างนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สอง มกราคม หกแปด ปีหน้านะครับ ให้มานะครับ สาม ตัวนะครับ สาม สาม สอง เจ็ด สอง ห้า แปด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ตัวนะครับ สาม สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สาม สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด แปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์จอยคอช้าง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ ผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ สอง มกราคม หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดไต้ฟ้า แอดไต้ฟ้านะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ให้หลักสองนะครับ เด่นสองวิ่งสองลูดสองชอบสองงวดนี้จัดเลยนะครับ แอดมินก็ชอบสองนะครับ งวดนี้นะครับ สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดไต้ฟ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สอง มกราคม หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักหนึ่ง หลักเจ็ด หลักเก้า หลักสาม ให้หลักหนึ่ง หลักเจ็ด หลักเก้า หลักสาม สองตัวนะครับ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม สอง หก สอง เบิ้ลนะครับ เบิ้ล สี่ สี่ นะครับ สามตัวนะครับ แปด หก สอง สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม สามตัวอีกรอบนะครับ แปด หก สอง สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ สอง มกราคม หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เฮียนันหรือพ่อนันนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเดียวนะครับ แปด หก สี่ แปด หก สี่ แปด หก สี่ กับตัวด้วยนะครับ แปด หก สี่ นะครับ สองตัวนะครับ พ่อนันนะครับ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ กับตัวด้วยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดแก้วแอดแก้วนะครับสองตัวให้มานะครับบนล่างเลยนะครับท่านผู้ชมแอดแก้วนะครับ ให้มานะครับหกแปด แปดเก้า หกแปด แปดเก้า หกแปด แปดเก้านะครับแอดแก้วนะครับกับตัวด้วยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนูน้อยพรสวรรค์ หนูน้อยพรสวรรค์นะครับให้มานะครับท่านผู้ชมเน้นหลักสองนะครับเน้นหลักสองนะครับ สองตัวให้มานะครับสอง ห้า สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เก้าเน้นสอง ห้านะครับสามตัวให้มานะครับแปด สอง ห้า แปด สอง เก้า แปด สอง ห้า แปด สอง เก้า วินนะครับให้หลักศูนย์หลักสองหลักสี่หลักหกหลักห้าหลักเก้านะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่สองมกราคมหกแปดครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเด่นบนล่างแบบสามตัวนะครับ แอดคมนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักสามหลักหกหลักเจ็ดให้หลักสามหลักหกหลักเจ็ดนะครับสามตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับงวดนี้นะครับสอง สาม สอง สามนะครับแอดคมผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ สุดท้ายและสุดนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดวันที่สองมกราคมหกแปดรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ